รจันแรมตอนนี้เป็นลานดีแล้ว
ท่านพ่อ
แรมโอ้โอ้นะจ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้โอ้
ออเซาะจังเดี๋ยวถ้าเป็นลมนะกลับไปข้างในเรื่องจะไม่ใครช่วยเลย
เจ้าพี่ไหมคะ
ว่าอย่างไงน้อง
เห็นไหม เห็นฤทธิ์เดชลูกของเจ้าพี่ไหม แต่ละคนมาไม่เคยประกาศตัวเป็นมิตร มีแต่ศัตรูทั้งนั้น ในเมื่อบ้านมันจะปกป้องหม่อมฉัน้
โอ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแม่
หม่อมฉันหัวเดียวกระเทียมรีบ เข้ามาอยู่ในเมืองก็เพราะฝ่าบาท ฝ่าบาทบอกว่าจะไม่มีใครกล้าแตะต้องหม่อมฉัน แต่ดูสิ แล้วอย่างเงี้ย ทุกคนมาก็หมายจะเอาชีวิตหม่อมฉันทั้งนั้น แล้วมันฉันจะอยู่ได้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแม้จะรักฝ่าบาทที่ไหนก็อยู่ไม่ได้
โอ้เดี๋ยวใจเย็นน้อง
หม่อมฉันลาทูลลากลับซ่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวแรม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 จ๋าแรมแรมแรม จะไปไหน ไม่ให้ไปหรอก
กลับซ่อง
กับซ่อง ถ้าซ่องรุ่นนี้แม่เราจะรุ่นไหนวะเนี่ย
ซ่องจรไอ้ ปากดีนะ
เจ้าใจเย็นก่อน
จัดการนะเพคะ ถ้าจะให้หม่อมฉันอยู่ ก็ต้องเคลียร์เรื่องลูกเรื่องเมีย อิสลา บังอาจเกินไป ไม่เพียงแต่ด่า ยังจะคิดเอาชีวิต ฝ่าบาท เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
อิสระลูกพ่อ
บิดาไม่ต้อง เพราะฉันขอเอ่ยความ เหตุไฉนยายเล่า ถึงรักใคร่นางโจร เพราะมันปนเปลือสวัสด คือกรรมชอบมานั่งเทียบพระที่ มีเมียสักร้อยคนพันคนมันฉันจะไม่ว่าแต่มันคือนางโจร เสด็จแม่ไปไหน พ่อเอาแม่ไปไหน ไล่แม่ทำไม น้องอีกชายอีกคนหนึ่ง เอาสิ ถ้าเห็นว่านางโจรดีกว่าลูกกับเมีย ฆ่าเลย ฆ่าสลาให้ตายไปเลย
อิสระลูกพ่อ
สลาไม่อยากอยู่ อยู่ดูความบัดสีบัดเถลิง ภายในเมืองโยรกแห่งนี้อีกแล้ว
พ่อเคยให้คำมั่นสัญญากับจันแรม ห้ามไม่อีตนใด เรียกจันแรมว่านางโจร แต่บัดเดี๋ยวนี้ เจ้ากำลังด่านางอยู่ พ่อจะไม่ถือโทษโกรธเจ้า เอาสิลูก พ่อต้องการอยากให้เจ้า ขอโทษไปนะจันแรม และพ่อจะถือว่าเรื่องนี้มันไม่เกิดขึ้นมา
ให้มันฉันไหว้มัน ให้มันฉันไหว้หมาดีกว่า
ว้ายว้ายว้าย
เพราะมันหาใช่แม่ คนสารเน ชั่วช้าหนักแผ่นดิน มันฉันไม่ไหว้มันก็บอกแล้วไงเห็นมันดีกว่าก็ฆ่าลูกเลย
คุณลัง คุณลัง คุณลัง
พบกับพระเอกธเนศน้อยเสียงทองปรบมือหน่อยครับ อย่าอย่าใจร้อนเมื่อกี้กำลังบิดขี้เกียจอยู่แป๊บหนึ่ง
เพราะมันเป็นขุนเลิงตัวสอง
ฟังคำสั่งข้าพเจ้า นำตัวอิสราลูกหัวดื้อไปตัดหัวมาเดี๋ยวนี้
พระบิดา
เป็นคำสั่งเด็ดขาดขององค์เทวฤทธิ์ สั่งขุนเลิงนำตัว อิสลาไปตัดหัวบัดเดี๋ยวนี้ ขุนเลิงรับหน้าที่ พบกับธเนศเสียงทองครับ ขุนเลิงตัวสอง
มันเรียกคะเนศนะใช่ ผมคนไม่ชอบท้า รีบออกมากันแล้วแม่
นี่ใช่ไหมตัวที่จะมาฆ่าฉันเนี่ย
จะฆ่าได้ไหมเนี่ยพระองค์
เดินออกมายังขย่องขย่งจะฆ่าใครได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ร้องบอกว่ารีบออกมาดูสิครับ
แล้วแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
เออ
เขาฆ่าที่ความรู้สึก
ไอ้ ไอ้ ไอ้ยิ้มหายกูยังเอาตัวกูไม่รอดเลย
พอก็กูเลยกางเกงจะหลุดตูด
<laughs> เต็มเหนียวไปเลย
กูได้เวรกรรมอะไรมากมายขนาดนี้
ทำไมล่ะเออ คุณเลิงคุณเลิง
เรียกคะแนนนะไทย พงไม่ชอบทาง รีบออกมา เลยแม่ ออกมาก็กราบยอมรับว่าแก หาตาเริ่มเดิมแย่เดินย่อง
แก่แล้วเนาะ
เออ
แล้วเมื่อไรจะตายแล้วนะ ไม่ไหวก็หยุดได้เนาะ
เออ
โอ้น่าสงสารกลัวจะมาตายกลางงานจังเลยเนี่ย
เออ จะภาพพี่จะรู้หรือไง เป็นห่วงกู
บอกว่า
อย่าเพิ่งตายนะ
เออ
อยู่ให้ถึงลอยกระทง
โอ้โห
โอ้โห
พอลอยกระทงเสร็จก็ลอยอังคารต่อไปเลย
<laughs> เออลอยเหมือนกันเนาะ
หาย เข้าทุกช็อตเลยเนาะ
ความหวังลิบหลี่ถึงลอยกระทง
สิ้นพันผูก นะทะลุข้าพ่อ สิ้นพันผูก ถ้าลูกฆ่าพ่อ เขาเรียกลูกทรพี
ถูกต้อง
สิ้นพันผูกถ้าพ่อฆ่าลูกละพี่
เขาว่าพ่อใจผีนะพวกพ้อง
ไอ้วายตายก่อนกลับบ้านนอนก่อนใครถ้าตายก่อนสำคัญกลับบ้านก่อนใคร
งั้นกูขอตาย ด้วยคนนะ
เอ๊ะมาตายพร้อมกันดูมันวิกล
เออ ตายทีละคน ถึงจะคลอง
เออทีละคน
เดี๋ยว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  ไอ้รางวัลนี่ก็ให้เฉพาะมึงกับแก้วตาไง
อยากได้ไง
เออ
เออ
อยากได้ก็ต้องเรียกหาคุณพี่จรูน
เออ
อยากได้ก็ต้องเรียกหาพี่ศรีนวลเขาเดี๋ยวเขาบอกประมาณตีสองเขาจะมาให้
โอ้โห มาสะดึกเลย
ถ้าให้ไม่ทันวันนี้เดี๋ยวเขาบอกเขาจะทำสังฆทานส่งไป
ไอ้
<laughs>
หาย
อะไรก็ทำให้คนตายแล้ว
เออ กูก็ยิ่งป่วยอยู่
เออ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ถ้าเราตายพร้อมกันจะดูมันพิกล ต้องตายทีละคนแล้วถึงจะคล่อง
ตาย ใช่
เดี๋ยวพาไปนอนโรงเย็นผมเห็นว่าดียิ่ง
อ้าวถ้าเย็นจริงๆกูจอ
อ้าว
<laughs>
จะนอนจริงๆไงเนี่ย
สงสัยจะตายจริงๆ
เออยัง
ใช่
เออไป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 
ไงเนี่ย แหมมีการจองโรงเย็น ตอนนี้อากาศร้อนแม่